โอเคครับเพื่อนๆครับ ต่อไป <laughs> background จะแตกต่างนิดนึงนะครับ วันนี้นอกสถานที่ครับ อ่า คลิปนี้เป็น อ่า คลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับดวงรายปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หรือปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังดำเนินมาอยู่นี้นะครับ เนาะ อ่า ราศีสุดท้ายนี้เป็น ของเพื่อนๆชาวราศีมีนครับ เพื่อนๆชาวราศีมีนหรือผู้ที่เกิดวันที่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับเนาะ โอเค ทีนี้ อ่า เพื่อนๆชาวราศีมีนครับ ตั้งสตินะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ <laughs> อยู่ด้วยกันจนจบก่อนนะครับ เนาะ เพื่อนๆราศีมีนปีนี้น่าจะเป็นปีที่หนักหน่วงเลยนะครับ ถ้าเปรียบก็เป็นหนังชีวิตที่ ครบรสนะครับ ครบรสมากๆเลย ทั้งดราม่า ทั้ง น้ำตาแตกนะครับ มีความสุข ได้รับโอกาส แล้วก็ อยู่ยงคงกระพันแบบนี้เนาะ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่เรียงไพ่ดูไพ่แต่ละใบกันนะ ไพ่ใบแรกครับ ไพ่ภาพรวม เป็นไพ่สามดาบนะ ใบที่สองการงานครับ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะ ใบที่สามการเงินครับ เป็นไพ่หกเหรียญนะ ใบที่สี่ครับ ไพ่เรื่องความรัก เป็นไพ่เดอะมูนครับ ใบที่ห้า คำเตือนนะครับ หรือว่าสิ่งที่ต้องระวังนะครับ เป็นไพ่หนึ่งไม้ แล้วก็ใบที่หกครับ เป็น คำแนะนำจากจักรวาลหรือว่า higher self นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆสาย มูสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นไพ่ ราชินีถือถ้วยนะ แล้วก็สรุป สรุปครับ สรุป สรุปของปีนี้จะเป็น เพื่อนๆของเพื่อนๆชาวราศีมีนนะครับ จะเป็นไพ่ สิบดาบ เนาะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ อยู่กันจนจบก่อนนะครับ โอเค อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ ภาพรวม ภาพรวมครับ คือ อ่า ไพ่สามดาบนะครับ เอาตรงๆก็ไม่สามารถ อ่านไปทางไหนได้เลยครับ ไพ่รวมขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ไอมองว่าปีนี้ครับ เพื่อนๆชาวราศีมีนนะ คงจะเลี่ยงไม่ได้ครับ ที่จะต้องเจอกับความเสียใจ เผชิญหน้ากับ จุดแตกหัก หรือว่า อ่า ความเศร้าโศกเสียใจ ความผิดหวังนะครับ ถ้าเป็น ในความรักความสัมพันธ์อาจจะเจอ ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่เราหวังนะครับเนาะ อืม ไอ้มองว่าพอไพ่สามดาบขึ้นมาแล้วเนี่ย เรื่องที่มันจะต้องจบ มันก็ต้องจบครับ อาจจะคาราคาซังมานานแล้วนะครับ เป็นความทุกข์ที่ ที่สะสมมานานแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะจะได้เจอเหตุการณ์ที่ อ่า ทำให้เพื่อนๆคิดได้เลย สรุปได้เลย conclusion ได้เลยว่า โอเค จบ พอแค่นี้ ไม่เดินหน้าต่อ ไม่พยายามต่อแล้ว เราทำดีได้ที่สุดเท่านี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะมี ฟีลลิ่งแบบนี้เข้ามาเนาะ ก็ ก็ต้อง ต้องยอมรับกันตามตรงว่าเป็น จะเป็นความเศร้าโศกเสียใจ เป็น เป็นความ Toxic นะครับ แต่ว่าใน ในมุมที่ดีก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆสามารถพาตัวเองออกมาจากสิ่งที่มัน toxic หรือว่า situationship ต่างๆ ที่มันซับซ้อน ที่มันไม่เป็นรูป ไม่เป็นแบบ ไม่เป็นแผน มันดูแบบเละเทะไปหมดอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนพาตัวเองออกมาได้นะครับ ทุกอย่างมันก็จะได้ชีวิตตัวเองกลับคืนมาแบบนี้นะครับ สิ่งที่มันบริสุทธิ์ สิ่งที่มันดีต่อใจ ฮีลใจ การเริ่มต้นกระบวนการรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองก็จะเริ่มขึ้นได้นะครับเนาะ อืม นะ ภาพรวมปีนี้ อ่า พอมาเจาะเรื่องการงานนะครับ การงานเป็นไพ่ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยก็ต้องยอมรับว่า การงานจะเป็นเรื่องที่คอยทำให้เพื่อนๆใจฟูมากขึ้นนะครับ ไอมองว่านอกจากผลตอบแทนหรือว่ารายได้ที่ได้มาที่มัน มันดูเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วเนี่ย งานเนื้องานต่างๆ หรือว่า อ่า บริบทต่างๆ แวดล้อม สิ่งแวดล้อมต่างๆ เนี่ย ก็จะช่วยฟื้นฟูเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ เนาะ จะ เขาเรียกว่าจะไม่เจอเพื่อนร่วมงานที่ดราม่า จะไม่เจอ toxic อะไรเท่าไหร่นะครับ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ ได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เนาะ แล้วก็เพื่อนๆจะอินกับบทบาทนี้ จะอินกับหน้าที่รับผิดชอบนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นพอไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา อ่า เพื่อนๆจะรู้สึกทำงานแล้วผ่อนคลาย อืม ลองดูนะ ใครไม่เชื่อลองดูนะ ไอคิดว่าเพื่อนๆเราชาวราศีมีน พอได้ทำงาน พอได้สัมผัสหรือว่าได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ สโคปใหม่ๆอย่างเงี้ย จะรีแลกซ์มากขึ้น จะรู้สึกอิน จะรู้สึกว่า เอ้ย รีบตื่นไปทำงานดีกว่าเนาะ อะไรแบบนี้ครับ เนาะ ดีดีอันนี้ดีนะครับ ส่วนเรื่องการเงินอ่ะต่อไปเป็นเรื่องการเงินนะ เรื่องการเงินเป็นไพ่หกเหรียญนะครับหกเหรียญ ไอ้มองว่าเพื่อนๆชาวราศีมีนในเรื่องการเงินปีนี้ คิดว่าเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับ เนาะ ไอ้อยากฝากไว้ว่าเพื่อนๆชาวราศีมีนเวลาให้ก็ให้ด้วยความเต็มใจ นะครับ ถ้าจะรับก็รับด้วยความขอบคุณ ด้วยความปิติยินดีนะครับ เนาะ อ่าสภาวะการเงินถ้าเป็นไพ่หกเหรียญเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงว่าก็ไม่ได้ รับทรัพย์ก้อนโตหรือว่าอะไรนะครับก็ หมุนไปใช้ไป ตามขวบตามเดือนที่ตามวันเวลาที่ผ่านไปเนาะ แต่ก็จะไม่อด จะไม่อดไม่อยากแน่นอนนะครับ ไพ่หกเหรียญนะเห็นถึงบุญเก่า หรือว่าความดีเก่าๆที่เพื่อนๆสะสมมาด้วยนะครับ ก็จะช่วยเหลือเพื่อนๆไว้ หรือจะมีคน support อืม เวลาเข้าตาจนแล้วก็จะมีคน support เพื่อนๆได้เหมือนกัน นะครับ จะมีคนยื่นมือ ยื่นความช่วยเหลือเข้ามานะครับหนึ่งถ้วยก็ได้รับความช่วยเหลือ หกเหรียญก็มีคนช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆสามารถเอาตัวรอดผ่านไปได้ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แน่นอนนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับในอีกมุมหนึ่งเพื่อนๆก็จะเป็นที่พึ่ง ของ คนรอบๆข้างเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่า เพื่อนๆจะกลายเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ อืม ในคนคนเดียวกันนะครับเนาะ ฉะนั้น นั่นหมายความว่าก็อาจเพื่อนๆอาจจะต้องหมุนเงินด้วย ในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนหนึ่ง เป็นการ ถ่ายเวียนพลังงานการเงินนะครับมีเข้ามีออก ก็ เน้นย้ำให้เพื่อนๆจัดการให้ดีๆนะครับ อ่ะต่อมา เป็นเรื่องความรักครับความรัก ความรักเป็นไพ่ The Moon นะเป็นไพ่ The Moon อ่าเหมือนเดิมครับเราแยกคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะ เอาคนโสดก่อน ไพ่ The Moon เนี่ยคนโสดไอ ไอมองเห็นอย่างนี้ครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจคบใครนะ อย่าเพิ่งรับรักใครง่ายๆ อย่าเพิ่งตกลงปลงใจกับใครง่ายๆนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย นอกจาก เรายังเพิ่งรู้จักกันเพียงผิวเผินแล้วเนี่ย เขาอาจจะมีบางอย่างที่มันยังดูคลุมเครืออยู่นะครับ อาจจะมี ความลับบางอย่าง อาจจะมี สิ่งที่ยังบอกเราไม่หมดอย่างนี้นะครับ อืมอาจจะยังเปิดเผยตัวเองไม่หมดยังมีด้าน ด้านมืดด้านสว่างมีด้านที่สดใสและด้านที่ เทาๆ มืดๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ อาจจะใช้ระยะเวลาเรียนรู้กันไปก่อนได้นะครับ อย่าเพิ่งไป เอาใจลงไปเล่น อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นมากนะครับเนาะ กลัวว่าเพื่อนๆจะเหมือนที่พูดไปต้นคลิปว่า กลัวเพื่อนๆจะเจอแบบ situationship นะแบบมันซับซ้อนซะเหลือเกิน นะครับสำหรับคนโสด ถ้าถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์ที่มันคลับคล้ายคลับคลากับการเป็น The Moon หรือความความคลุมเครือความไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยครับ ไอแนะนำให้เพื่อนๆใช้เซนส์ของเพื่อนๆนะชาวราศีมีนเป็นเป็นผู้ที่คอยเยียวยาผู้อื่นได้ดีนะครับเป็นผู้ปลอบใจผู้อื่นได้ดีแล้วก็ มีเซนส์ที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ไอแนะนำว่าให้เพื่อนๆลองใช้เซนส์ของตัวเองดูว่า ถ้ามันรู้สึกตะแหม่งตะแหม่งแล้ว อืมไม่แน่ใจแฮะคนนี้ดูแปลกๆก็ถอยตัวเองออกมาเลยนะครับเว้นระยะห่างไว้ก่อนแล้วก็ ค่อย observe ใน perspective ใหม่ๆในมุมมองใหม่ๆมุมมองที่กว้างขึ้น นะครับ เนาะสำหรับคนโสด อ่าส่วนคนที่มีคู่ครับ คนที่มีคู่ระวังจะระวังคู่ของตนนั้นจะมีความลับ นะครับระวังจะมีความลับซึ่งกันและกัน พอมีความลับแล้วก็จะเกิดความหวาดระแวงนะครับอืม หรือบางคู่บาง บางคน อาจจะกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถให้ความชัดเจนได้นะครับเนาะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เพื่อนๆต้องพบเจอนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า โอเคอยู่ตรงนี้แล้วมัน มันไม่ชัดเจนมันไม่สบายใจก็ ก็ก็คืออย่าเพิ่งอย่าอย่าถึงกับว่าต้องถอยตัวเองออกมาแบบ full step นะก็เว้นระยะห่างไว้แล้วก็คิดทบทวนว่าโอเคเราจะเอาไงต่อดีนะครับบางอย่างเราไม่ต้อง ไปซ้ายสุดหรือขวาสุดนะครับบางอย่างเราถอยออกมาสามก้าวแล้วเราก็ อาจจะมองเห็นภาพกว้างขึ้นมองเห็น ภาพรวมได้มากขึ้นแล้วก็ค่อยใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นปัจจัยในการตัดสินใจต่อไปเนาะอืม โอเค อ่ะใบที่ห้าครับ ใบที่ห้าสิ่งที่ต้องระวังนะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นไพ่หนึ่งไม้ครับไพ่หนึ่งใบ ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆ อาจจะ ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังนิดนึง อ่าเพราะว่ามันเริ่มเริ่มต้นภาพรวมมาด้วยความที่ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นะครับ อ่าแล้วไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมาขึ้นมาในตำแหน่ง สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยครับ เหมือนกับต้องการจะเตือนเพื่อนๆว่า อย่าเพิ่งใจร้อน กระโจนเข้าไปหาอะไรใหม่ๆ เพียงเพราะอยากจะลืมของเก่า อา เนาะเช่นอย่ารีบหางานใหม่เพียงเพราะว่าอยากจะหนีจากงานเก่านะครับ การหางานใหม่ก็อาจจะต้อง คิดให้ถี่ถ้วนนะครับ แบ่งเวลาไปสัมภาษณ์ หรือว่า ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายว่า โอเค ผมขอไปสัมภาษณ์นะ พูดกันตามตรงนะครับ พูดกันตามตรง อย่าปิดบังซ่อนเร้นนะ อย่าปิดบังซ่อนเร้น นะครับ อย่าเพิ่งคว้าใครมาดามใจอะไรแบบนี้เนาะ รวมหลาย ๆ เรื่องเลยนะ นะครับ ตัดสินใจ การตัดสินใจด้วยความวู่วามและความใจร้อนเนี่ย จะเป็น ชนวน ก่อให้เกิดความ ความไม่ดีได้นะครับ เกิดความไม่ดีได้ นะครับ ยังไงเสียก็ขอให้นิ่ง เหมือนที่ไอซ์บอกเลยครับ keyword ของเพื่อนๆชาวราศีมีนของปีนี้คือว่า หยุด แล้วก็ถอยตัวเองออกมานิดนึง แล้วก็มองดูทั้งหมดใหม่ นะครับว่า เออ มันเป็นแบบนี้ ซ้ายมีแบบนี้ ขวามีแบบนี้ เราจะไปยังไงดี อย่างเงี้ยนะครับ เนาะ แล้วก็ขึ้นมาเหมือนกันครับ ไพ่ใบที่หก คำแนะนำ เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะ อืม ราชินีถือถ้วยขึ้นชื่อเรื่องความอ่อนโยน ความใจเย็น ความ ประนีประนอม อลุ้มอล่วย ความ compromise อย่างเงี้ยนะครับ ความใจอ่อน ความ เบาสบาย แล้วก็เชื่อเซนส์ เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ เนาะ อย่างที่ได้บอกว่า อ่า เพื่อนๆชาวราศีมีนเนี่ยเป็น เป็น healer อยู่แล้ว เป็นผู้ที่รักษาเยียวยาผู้อื่นได้ดี เป็น เป็นผู้ที่ปลอบประโลมใจผู้อื่นได้ดีอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆแค่กลับมาเป็นตัวของตัวเอง ก็พอนะครับ ในวันที่อยากจะร้องไห้เสียใจนะครับ ก็ เดินไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ บอกว่า เออ วันนี้ลูกเครียดจังเลย กอดหน่อย อะไรเงี้ยครับ เนาะ เป็นตัวของตัวเองได้เลยนะครับ วันไหนอยากจะร้อง วันไหนอยากจะหัวเราะ วันไหนอยากจะสนุกสนาน วันไหนอยากจะแฮงเอาท์นะครับ ก็ดูปริมาณที่ความเหมาะสมนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เข้มแข็งตลอดเวลา เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ อ่อนแอตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสายตาใครก็ตามนะ ไม่ว่าอยากให้เพื่อนๆ ได้เป็นตัวของตัวเองนะครับ อันนี้คือ อารมณ์และความรู้สึกของ ราชินีถือถ้วยนะครับ ยิ่งเพื่อนๆโอบกอดตัวเองมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่ง เพื่อนๆสามารถ เข้าใจแก่นแท้ เข้าใจความรู้สึกที่แท้จริง ของตัวเองได้มากเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะ move on ไปยังสเต็ปต่อไปได้เร็วขึ้นนะครับ อย่าลืมว่า ราชินีถือถ้วยก็จะเด่นเรื่อง เซนส์นะครับ เรื่องสัญชาตญาณนะครับ ให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเข้าไว้ ออกแนวเชื่อ เชื่อ เชื่อเซนส์ตัวเอง เชื่ออารมณ์ตัวเอง เชื่อ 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 ที่มันปิ๊งขึ้นมาในหัวอย่างเงี้ยครับ เชื่อเสียงแรกที่ได้ยินอะไรเงี้ยนะ จะดี จะดีนะครับ แล้วก็บทสรุปครับ บทสรุปเป็นไพ่สิบดาบ นะครับ เป็นไพ่สิบดาบ อ่า ไม่ไม่ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอย่าเพิ่งปิดคลิปนะดูให้จบก่อนนะ ไพ่สิบดาบเนี่ยครับ เจ็บปวดรวดร้าวก็จริงนะ แต่มันเป็น มันเป็นสัจธรรมของชีวิตเลยเพื่อนๆมันเป็นจุดมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของชีวิตมากๆเลยครับ เมื่อเมื่อใดก็ตามที่ชีวิตคนเรานั้นถึงจุดที่ต่ำที่สุดหรือว่าถึงจุดที่ ที่ไม่มี ไม่มี ไม่มีจะต้องเสียใจไปกว่านี้แล้วเงี้ย มันไม่มีทางแย่ไปกว่านี้แล้วครับเพื่อนๆเนาะมันมีแต่จะเด้งกลับขึ้นไปดีกว่าเดิม รุ่งกว่าเดิมปังกว่าเดิมนะครับ อืม เพราะนั้น ปีนี้เพื่อนๆอาจจะเจอดาบแต่ละเล่มที่ สร้างความเจ็บปวดให้เพื่อนๆนะแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆอดทนนะครับ แล้วก็เชื่อไอซ์ว่า มันจะไม่มี มันจะไม่มีอะไรที่ต้องเจ็บกว่านี้ต้องเสียใจ มากไปกว่านี้แล้วนะครับเนาะ อย่าลืมว่าเพื่อนๆล้มได้นะครับล้มได้แต่ก็อยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจให้มากพอแล้วก็ลุกกลับมาได้เหมือนกันนะครับ เนาะ นะครับสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีนฟังดูอาจจะดูหนักนะ แต่ว่าไอเชื่อว่าเพื่อนๆชาวราศีมีนนั้นเก่งมากครับ มีความเก่งกาจมีความ เป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงนะครับเราเชื่อว่าเพื่อนๆเก่งแล้วก็สามารถผ่านมันไปได้แน่นอนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆชาวราศีมีนทุกคนด้วยนะครับเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ